สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า timer นะครับ timer ก็คือนาฬิกาตั้งเวลานะครับ เปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น AC นะครับ เป็นไฟบ้านทั่วไปนะครับ 220 โวลต์นะครับ จะมี 2 แบบนะครับนี่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นไฟบ้านนะครับ ผมแนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะครับ ครับจะยึดกับรางปีกนกง่ายนะครับ เหมือนตัวเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ ที่ไขสกรูนะครับนี่ครับที่ไขสกรูยึดสายไฟนะครับ ครับจะง่ายกว่านะครับ ก็จะเสียบสายไฟตรงนี้นะครับ ตามช่องนะครับ แล้วก็ยึดสกรูนะครับ ไม่เหมือนรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็อาจจะยากนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ถ้าเป็น AC ก็เป็น DC ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นต้องเสียบหางปลานะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟบ้านก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับ หากไม่แน่นนะครับ เราต้องทำการบัดกรีช่วยนะครับ ให้มันแน่นขึ้นนะครับ ว่าถ้าหากว่าใส่หางปลาแล้วไม่แน่นก็อาจจะ spark เกิดการช็อตได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวเครื่องการตั้งค่าต่างๆนะครับสำหรับปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มตัวแรกนะครับ คือตัวนี้นะครับ เป็นการปุ่ม reset นะครับ เมื่อเราจิ้มนะครับ จะเป็นการ reset นะครับ ปุ่มนี้นะครับ D บวกนะครับ D บวกนะครับคือวันนะครับ ตั้งค่าวันนะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าชั่วโมงนะครับ ตั้งค่านาทีนะครับ อันนี้คือเคลียร์นะครับ เคลียร์โปรแกรมนะครับ อันนี้ก็นาฬิกานะครับ ตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำการ reset ก่อนนะครับ เพราะว่าค่าอาจจะเป็นค่าจากโรงงานครับ เราก็ต้องทำการ reset ก่อนนะครับ กดเลยนะครับ จิ้มนะครับ รอสักพักนะครับ จนกว่าจะขึ้นตัวนาฬิกานะครับเนี่ยครับ แล้วก็มาทำการตั้งนาฬิกานะครับ ตั้งวันนะครับ เวลาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3:30นะครับ ก็กดตัวนาฬิกานะครับ รูปนาฬิกาตรงนี้ครับ กดค้างเลยนะครับ กดค้างแล้วเราก็เลื่อนนาทีไปเลยนะครับ30กดเลื่อนเลยนะครับ แต่ว่าต้องกดรูปนาฬิกาค้างก่อนนะครับ30นะครับ แล้วก็กด ชั่วโมงนะครับ15นะครับ บ่าย 3 โมง ต่อเลยนะครับ ถอยหลังไม่ได้นะครับ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ต้องเดินหน้าไปอย่างเดียวนะครับ กดเลยก็กดไปเรื่อยๆนะครับ15นะครับ โอเคนะครับ แล้วคราวนี้ก็กดวันนะครับ กดวันก็กดนี้นะครับ กันนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์เดียวนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ก็ตั้งเวลาเรียบร้อยนะครับ แล้วคราวนี้ก็เราก็เหลือแค่ตั้งค่าโปรแกรมนะครับ ว่าเราจะให้เปิดปิดอุปกรณ์ กี่ชั่วโมงนะครับ ครับเปิดปิดตอนไหนนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด16โปรแกรมนะครับนะครับจะกดให้ดูนะครับ โปรแกรมแรกนะครับ เปิดปิดนะครับต่อโปรแกรมที่2นะครับเปิดปิดนะครับ ครับ3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 15 16คือว่า16โปรแกรมตัวนี้นะครับคือว่าเราสามารถเปิดปิดอุปกรณ์ได้นะครับ16ครั้งต่อวันนะครับ ครับ เราจะตั้งเปิดตอนไหนนะครับสมมุติอันนี้ครับผมจะตั้งค่านะครับ จะตั้งโปรแกรม1นะครับ1ก็คือโปรแกรมแรกนะครับ ผมก็จะตั้งเปิดนะครับก็กดตั้งเวลาเลยนะครับ กดที่นาฬิกาเลยนะครับ ผมจะเปิดทุกวันนะครับหรือว่าถ้าว่าต้องการเลือกวันก็กดได้นะครับให้เปิดวันไหนนะครับเปิดวันพุธเปิดวันพฤหัส นะครับ เปิดวันเสาร์แต่ว่านี่ครับจะมีบอกนะครับว่าเปิดวันไหนวันเว้นวันหรือว่าอะไรไงนะครับ แต่ว่าผมก็ จะให้เปิดทุกวันนะครับ ก็เลือกตามนี้นะครับเปิดทุกวันนะครับ แล้วก็มาตั้งเวลานะครับ ผมจะให้มันเปิด ให้ ตัวนี้ผมจะสั่งให้กิจทายทำงานนะครับ ผมจะสั่งที่8โมงนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วง8โมงครับเริ่มจะได้ไฟนะครับ8โมงครึ่งนะครับก็เพิ่มนาทีไปนะครับ30นะครับ ได้ไฟกำลังดีนะครับ30โอเคนะครับแล้วเราก็มาตั้งปิดนะครับ ปิดผมก็จะตั้งปิดที่ ผมก็ตั้งทุกวันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็วันนะครับเลือกวันนะครับ กดตัวนี้นะครับดีนะครับตั้งวันนะครับผมก็จะตั้งทุกวันเหมือนเดิมนะครับให้ปิดนะครับ ปิดที่ ผมจะให้ปิดที่16นะครับ4โมงเย็นนะครับ4โมงครึ่งนะครับ ครับ ถือว่าลองสังเกตดูนะครับยังได้แดดอยู่นะครับไฟยังดีอยู่นะครับ4โมงครึ่งครับผมจะสั่งปิดนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมแรกได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะใช้กิจไทยผมก็ใช้แค่โปรแกรมเดียวนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า จะใช้หลายโปรแกรมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการตั้งค่าก็มีเท่านี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ คลิปหน้านะครับผมจะมาอธิบายการต่อใช้งานจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะง่ายกว่านะครับ ตัวนี้หน้าจอล็อกอยู่นะครับตัวนี้นะครับรูปสัญลักษณ์นี่นะครับ คือหน้าจอล็อกอยู่นะครับแล้วก็ต้องกดคำว่าเคลียร์นะครับ4ครั้งนะครับ1 2 3 4นะครับนี่ครับลูกกุญแจจะหายไปนะครับแล้วเราก็มาทำการตั้งค่านะครับ ครับตั้งค่าต่างๆอันนี้ก็เคลียร์นะครับ เหมือนกันนะครับ ปุ่มเล็กนะครับ แล้วก็กดเคลียร์ไปนะครับ จิ้มไปนะครับ แต่ตัวนี้ที่ตั้งค่าง่ายกว่านะครับ ตัวเล็กนี่นะครับ ตั้งค่าง่ายกว่า มันตั้งค่านาฬิกานะครับ กดเลือกเลยนะครับ อันนี้วันครับ ครับ เราก็กดนาฬิกาแล้วกดได้เลยครับ เราไม่ต้องกดค้างนะครับ เราไม่ต้องกดค้างนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับ ตั้งค่าก็เหมือนกันครับ แค่ตั้งค่าเวลานะครับ รุ่นนี้นะครับ ต้องกดรูปนาฬิกาค้างนะครับ ถึงจะทำการตั้งเวลาได้นะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ